อ้าว
เหลือเหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่งเออช่วยหน่อย เฮ้ย ตายเลยติวเม็ดเดียว
เนี่ยมันต้องอย่างนี้ นั่นไง
อืมสองเม็ดไม่ตาย
ใครขึ้นมาวะ
ตายหนึ่ง
พี่ต้องรับก่อนวะ
เอิร์ธเอิร์ธ สวยสวย ตายหมดเอิร์ธตายหมดรอแป๊บนึง ลวงสามอ่ะ ตื้อตื้อตื้อ ขอหัวเธอหน่อย ตาย ไม่ใช่ระเบิดบอดมันไง
พี่รอทิ้งระยะไว้หน่อยนึง
ตายตายตาย
ตายหนึ่งใช่ไหม ตายหนึ่ง
ตาย ตายอีก ตายวน
ขึ้นมาได้ปะ
ตายหนึ่งเซตห้า เดี๋ยวพี่รีโหลด
ตายอีก
สวย เอาออก
ขึ้นมาได้ปะ
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งไม่ได้ตายคาประตู นั่นไง
ขึ้นมาได้
ตาย
ไอ้ออกมาแบบนี้แล้วเหรอ ดูดิ สวยมีตัว
เฮ้ย เฮ้ยติว เข้าหน้ากากนำเข้าแว่นตาไม่ตาย
สวย
ติวห้องเดีย ห้องเดียตายหนึ่ง
โอเคมาแล้วพี่พร้อมยังโอ้ยพี่บอลหลังเข้า
ตาย
โอ้สวยพี่
ตายหนึ่ง ตาย ซ้ายมือมีคนเออซ้ายมือมีคน ตายหนึ่ง หน้าห้องเดีย ตายหนึ่ง เอ้ยเอิร์ธเอิร์ธอุ้ยตาย
สัตว์ ตก ลบ
เอิร์ธ จากไหนอะ
กระสุน เหลืออีกตัวหนึ่งข้างนอก
โอเค ใครเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอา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  เอา
ระวังนะพี่สองตัวเลย
ตายหนึ่ง มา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  ล่วงหนึ่งหน้าห้องสมุดอีกหนึ่ง
เฮ้ยพี่มันยัดว่ะ พี่บอวิ่งพี่พี่บอวิ่งพี่
โอเคเห็นละ เอิร์ธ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 พี่เสีย
ตัวเลยพี่
เอิร์ธระเบิด กลัวออกด้วยมันยิงกับ มันยิงกับตรงนู้นเอิร์ธห้อง เอิร์ธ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  <laughs> มันล้มมันล้มมันล้ม โดดลงไปแล้ว ตาย เออ ตายหนึ่ง เออเซตใหญ่เซตใหญ่เซตใหญ่ <laughs> ขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ตาย เฮ้ย มาแล้วเอิร์ธ ทางนี้ ตายหนึ่ง
หลังมาพี่ แม่งเอ้ย
โดนไปแล้วสองโดนยิงไว้ โดนยิง เฮ้ยมึง คงกระพันเหรอ คงกระพันจริงๆ